วิธีการเปลี่ยนถ่านกุญแจของรถยนต์ Subaru Forester อย่างละเอียดนะครับขั้นตอนแรก หันหลังกุญแจกดตรงปุ่มนี้นะครับกดลงไปแล้วดึงกุญแจออกมาแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เราดูกุญแจจะมีสองด้าน เราใช้ด้านที่มีการบากนะครับ และในกุญแจจะมีรูนี้ นะครับ ที่เราสามารถใส่กุญแจเข้าไปได้ เราหันด้านบาก นะครับเห็นไปแบบนี้นี่เรางัดขึ้น กรอบจะหลุดออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวกดกุญแจนะครับหลุดออกมาไม่ต้องตกใจนะครับ เรา จับแบบนี้นะครับ แล้วหันด้าน ที่เป็นตัวล็อก ใส่เข้าไป กดไปก็จะล็อกอยู่แบบนี้ ทีนี้มาตรงการเปลี่ยนถ่านนะครับ ถ่านก็จะเป็น CR 2032นะครับเทียบไซส์ได้ตามนี้เลยนะครับวิธีการแกะถ่านออกต้องระวังระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างบอบบาง ให้เราเอากุญแจนะครับหงายขึ้นเสียบเข้าไป ดันนิดนึงนะครับ แล้วก็บิดออกมา อีกทีนะครับ หรือถ้าเกิดว่าดันแล้วมันออกยากให้เราเอานิ้วดันตัวนี้ออกขยับนิดนึงนะครับ มันก็จะหลุดออกมาครับถ่าน วิธีการใส่กลับนะครับ เราจะถ่านใหม่ใส่กลับเข้าไปเราก็เสียบด้านบนก่อนนะครับจะมีล็อกของตัวเสียบด้านบนแล้วก็กดลงไป แล้วก็นำกุญแจประกอบกับ ตรงยางซิลิโคนเหมือนเดิม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่กรอบกุญแจด้านหลัง กด เข้าล็อกเรียบร้อย อันนี้ครับการเปลี่ยนถ่านกุญแจอย่างละเอียด